สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการพัฒนาเว็บด้วย Flask Framework วันนี้จะนำเสนอเป็นตอนที่ 5 นะครับ ก็คือการสร้างการเชื่อมโยงหรือการสร้าง link ในตอนนี้นะครับ ผมได้ ทำไฟล์ที่เป็นไฟล์แอปพลิเคชันของเรานะครับ app.py ได้เขียนขึ้นมาไว้แล้วนะครับ แล้วก็มีไฟล์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า index นะครับ เป็น ตัว หน้าเว็บนะครับ ที่เราจะใช้ในการแสดงผลเว็บของเรานะครับ อันนี้ผมได้แทรกตัวที่เป็น bootstrap แล้วก็การจัดรูปแบบ CSS ต่างๆ ไว้แล้วนะครับ ถ้าใครสงสัยว่าจัดอย่างไรก็ให้ย้อนกลับไปดูในคลิปตอนที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น link ไว้ด้านบน ดูหน้าตาของเว็บนะครับที่เราได้ทำเป็น template ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ไปที่ app.py แล้วก็ start application ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ 127.0.0.1:5000 นะครับ อันนี้ก็คือหน้าหลักนะครับ หน้าเว็บที่เราจะใช้ในการสาธิตนะครับ ในการแนะนำการสร้าง link ในวันนี้นะครับ ในการสร้าง link นะครับ สมมติว่าเรามี link ข้อมูลนะครับ ที่เราต้องการเชื่อมต่อไปยังหน้าเว็บต่างๆ ในตัวคลิปที่ผ่านมาเราจะใช้วิธีการเชื่อมโยงโดยการใช้ ตัว render นะครับ render template โดยอ้างอิงในตัว app.route นะครับ ตัวนี้นะครับนี่คือ ปกติเราจะเปิดหน้าไหน เราก็จะทำการต้องอ้างอิงนะครับจากตัวแอปพลิเคชัน แต่โดยปกตินะครับในการทำงานนะครับที่หน้าเว็บ HTML นะครับบางครั้งเราต้องการจะกด link จากภายในหน้าเว็บเลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ link ต่างๆ เหล่านี้เราอยากกด แล้วก็ให้มันเชื่อมโยงไปยังหน้าที่เราต้องการได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับในการเขียนโค้ดเราก็ต้องมีการทำงานเชื่อมโยงกันนะครับ ระหว่าง link ที่เราสร้างขึ้นในไฟล์ HTML กับ link ที่เราสร้างใน app.route นะครับ ดังนั้น 2 ส่วนนี้ก็จะเชื่อมโยงกัน วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการนะครับ ว่าเราจะทำยังไงถึงจะทำให้เกิดการเชื่อมโยงกัน แล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ผมเปิดที่ไฟล์ index นะครับ ถ้าคนที่ดูคลิปนี้แล้วอยากทำตาม เราสามารถใช้โครงสร้างตัว HTML ง่ายๆ ก็ได้นะครับทำ link ขึ้นมาง่ายๆนะครับ อันนี้คือ link ที่อ้างอิงถึงหน้าหลักนะครับ นะอยากให้มีการคลิกนะเมื่อเราคลิกที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ ให้เชื่อมโยงไปยังหน้า index นะครับ วิธีการนะครับวิธีการก็คือเราต้องสร้างการเชื่อมโยงไปยัง route นะครับหรือว่า app.route ของเรา ก่อนอื่นเราก็ต้องสร้าง route ขึ้นมาก่อนนะครับบอก app.route นะครับแล้วก็บอกว่าถ้ามี การอ้างอิงนะครับไปยังหน้า index อันนี้ผมสร้างไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะเขียนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นะ index แบบนี้นะครับให้ทำอะไรแล้วก็ define ตัวฟังก์ชันขึ้นมานะครับ เมื่อเรามี route อยู่แล้วนะครับ route index เราก็เอา route ตรงนี้นะครับไปใส่ใน ตัว link นะครับ วิธีการนะครับแล้วก็ใช้การอ้างอิงค่าตัวแปรนะครับโดยการใส่ ปีกกาเปิด 2 อัน แล้วก็ปีกกาปิด 2 อัน แล้วก็ใช้ ตัว โมดูลนะครับที่ชื่อว่า url_for วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับแล้วก็ระบุไปเลยนะครับว่าเราจะอ้างอิง route อะไรนะครับเราบอกว่า index นะครับนี่เป็นการอ้างอิงนะครับอ้างอิงก็บอกว่าให้ link ไปที่ตัวไฟล์ที่ชื่อว่า index นะครับ เมื่อเราจะ link ไปที่ไฟล์ index ตัวนี้นะครับ keyword ตรงนี้ก็จะมาจับคู่กับ app.route ของเรา ก็จะวิ่งหานะครับถ้ามี route ที่ชื่อว่า index นะครับเขาก็จะทำการ render template ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะ เซฟไฟล์แอป ของเราก่อนนะครับแล้วเราก็ไปดูที่ ตัว เว็บของเรานะครับเรา refresh ครั้งหนึ่ง เมื่อเราเมาส์ไปชี้นะครับชี้ที่ตรงคำว่าหน้าหลักตรงนี้นะครับ link ของเราก็จะถูกเปลี่ยนไปนะครับ กลายเป็น /index นะครับเมื่อเรากดปุ๊บนะครับตรงนี้ก็จะทำการ link ไปยังหน้าที่เป็น index นะครับนี่คือกระบวนการ link นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำไฟล์ที่ชื่อว่า profile นะทำขึ้นมาอีกไฟล์หนึ่งนะครับเพื่อจะคลิก link จากหน้าหลักไปยังหน้าโปรไฟล์ ผมใช้วิธีการ new file ขึ้นมาใหม่นะครับ new file ชื่อว่า profile.html ขอก๊อปคำสั่ง html จากไฟล์ index เลยนะครับ Ctrl A Ctrl C นะครับแล้วก็ไปที่ profile Ctrl V แล้วขอแก้ไขนิดนึงนะครับก็คือ ในหน้าโปรไฟล์นะครับเมื่อกดไปแล้วก็จะมีแค่เมนู link กลับมาที่หน้าหลักนะครับดังนั้นผมก็จะ ลบข้อมูลส่วน อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องออกก่อนนะครับ นะถ้า ผู้ชมทำตามนะครับก็คือเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็แค่แทรก link เข้ามา1ตัวแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็บอกว่ากลับหน้าหลักนะครับ บอกว่ากลับหน้าหลักนะครับ แล้วตรงนี้นะครับเราก็ใส่ url_for นะครับ บอกว่าให้กลับไปที่หน้า index นะครับ ก็จะอ้างอิงมาที่ route ที่ชื่อว่า index นะครับ แล้วก็ข้อความนะเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับ ข้อมูลผู้ใช้งานนะครับ อันนี้เป็นหน้าข้อมูลผู้ใช้งานนะครับ ก็ Ctrl S save ครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาที่ index ของเรานะครับ เราจะทำการเชื่อมโยงนะครับ ตรง link ที่ชื่อว่า profile นี่ไปยังไฟล์ profile.html นะครับ แล้วก็ไปสร้าง route นะครับที่แอปของเรา แล้วก็บอกว่า add app นะครับ .route แล้วก็ใส่ route เข้าไปของเราคือ /profile ถ้ามี route นี้ขึ้นมานะครับ เราก็ define function ชื่อว่า profile แล้วก็บอกว่า return render template นะครับ แล้วก็บอกว่าให้ไปที่หน้า profile.html แบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับหน้า index ของเรา เราก็จะทำการเชื่อมโยงโดยใช้ url_for นะครับ url_for ก็คือปีกาเปิด 2 อัน ปีกาปิด 2 อัน ข้างในก็เป็น url_for นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อตัว route ของเราเข้าไปนะครับ ชื่อ route ของเราก็คือ profile นะครับ profile แล้วก็ Ctrl S นะครับ save แล้วก็ไป save ที่ไฟล์โปรเจกต์ของเรานะครับ เมื่อเราเซฟแล้วนะครับ ตัวเซิร์ฟเวอร์ก็จะ restart ครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ไปที่ไฟล์นะตัวเว็บของเรานะครับ เรา refresh ครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าหลักใช่ไหมครับ เรากดที่หน้าหลัก จะเห็นว่าที่หน้าหลักของเรานะครับ link โปรไฟล์ก็จะถูกเชื่อมโยงนะครับ เชื่อมโยงไปที่ไฟล์โปรไฟล์ เราคลิกครั้งหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปที่หน้าโปรไฟล์ ก็คือไปที่หน้าข้อมูลผู้ใช้งาน ถ้าเรากดกลับใช่ไหมครับ เรา link ไปแล้วนะครับว่า link ตรงนี้คือกลับมาที่หน้า index เรากดครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะกลับมาที่หน้า index หน้าหลักของเรานะครับ ต่อไปนะครับนะผมจะแนะนำนะครับ สมมุติว่าเราอยาก link ไปยังเว็บอื่นที่ไม่ได้อยู่ในตัวไฟล์หรือในโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เช่นเราจะ link ไปที่เว็บของ Google นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะต้องทำการเชื่อมเราไว้ก่อนนะครับ เชื่อมเราไว้ก่อน ไปที่แอปของเรานะครับ ก็บอกว่า @app route อันนี้เราบอกว่าถ้าเราที่ชื่อว่า Google นะครับ /google ถ้ามี route นี้มาให้ทำยังไงนะครับ แล้วก็ define ฟังก์ชันอาจจะเป็นชื่อ Google ก็ได้นะครับ Google ฟังก์ชัน Google เสร็จแล้วก็บอกว่าให้ทำงานหรือเปลี่ยนเว็บของเราไปที่เว็บที่เราจะระบุนะครับ ก่อนอื่นเราต้องไป import นะครับ ตัวที่จะทำหน้าที่ในการเปลี่ยนเส้นทางของเรานะครับ ตัวโมดูลนะครับที่ใช้ในการเปลี่ยนเส้นทางของเรานะครับ ก็คือชื่อโมดูลว่า redirect นะครับ redirect นะครับ ตัวนี้คือเป็นโมดูลที่ใช้ในการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนทิศทางของเรา เราก็ import เข้ามาก่อน เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ เราก็บอกว่า return นะฮะ return แล้วก็บอกว่า redirect นะครับ redirect ไปที่เว็บไซต์หรือ URL ที่เราต้องการจะไปนะครับ แล้วก็บอกว่า https:// นะ www s.google.com นะครับ แบบนี้นะครับก็คือเป็นการ route ไปยังเว็บอื่นที่ไม่ได้อยู่ในตัวไฟล์ของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปแก้ไขนะครับในไฟล์ index ของเราเพื่อจะบอกว่าถ้ามีการคลิก link นี้นะครับ ถ้ามีการคลิก link นี้ ก็ให้ทำการอ้างอิงไปยัง route นะครับที่ชื่อว่า Google นะครับ เราบอกว่า url_for นะแล้วก็ใส่ชื่อว่า Google นะครับ นี่คือเราจะอ้างอิงไปยัง route ที่ชื่อว่า Google นะครับ Ctrl S ครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะวิ่งมาที่ route ที่ชื่อว่า Google นะครับ แล้วก็จะ redirect เว็บของเราไปยังเว็บ Google นะครับ Ctrl S นะครับ แล้วเราก็ไปดูที่ไฟล์ของเรานะครับ refresh ครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะลอง link ไปที่ Google นะครับ เราเมาส์ไปชี้ที่ link Google แล้วก็คลิกครั้งหนึ่ง จะเห็นว่าหน้าเว็บของเรานะครับ เปลี่ยนไปยังเว็บของ Google แล้วนะครับ ทีนี้ในการเปิดนะครับแบบนี้นะครับจะทำให้เว็บใหม่ที่เรา link ไปเปิดทับเว็บเดิมของเรานะครับ เราสามารถจะใช้ตัว property ของภาษา HTML นะครับในการ link ก็คือเราสามารถกำหนด target ได้นะครับ ว่าจะให้ link ใหม่ของเรานี่ปรากฏที่ไหนนะครับ เป็นแท็บใหม่หรือว่าทับแท็บเดิมนะครับ ผม back กลับมานะครับ back กลับมา เราไปที่ link ใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมจะให้ link ไปที่ YouTube นะครับ แต่ว่าการ link ไป YouTube นะครับ ผมจะกำหนด target เอาไว้นะครับ ก็คือใส่เข้าไปตรงนี้นะบอกว่า target เท่ากับ blank หมายความว่าเราจะต้องการให้เปิดแท็บใหม่นั่นเอง หรือเปิดหน้าต่างใหม่นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ไปทำ route ไว้ก่อนนะครับ At app.route route ที่ส่งมาก็คือ YouTube นะครับ /youtube ก็ให้ define function นะครับ YouTube นะฮะ แล้วก็ให้ return redirect นะครับ ให้ไปที่ www นะครับ http://www.youtube.com นะครับ เสร็จแล้วนะครับตรง youtube.com แล้วก็มาใส่ อ้างอิงถึง route ของเรานะครับปีกกาเปิด 2 อันปีกกาปิด 2 อัน ข้างในนะครับใช้คำว่า url for นะครับก็ระบุ ตัว route ของเราไปนะครับก็คือ YouTube นะครับตอนนี้ก็จะวิ่งไปที่ route นะครับในการวิ่งไปที่ route เขาก็จะติดตัว property ที่ชื่อว่า target.blank ด้วยนะครับเป็นการเปิดตัวเพจใหม่นะครับแล้วก็ Ctrl S กลับไปที่แอปของเราแล้วก็ Ctrl S อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ อ๋อขออภัยครับตกวงเล็บไปนะครับ Ctrl S ครั้งหนึ่ง นะแล้วก็ run นะ run project นะครับ กลับไปที่หน้าเว็บของเรานะครับ refresh ครั้งหนึ่ง ตอนนี้นะครับ link YouTube เราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับเมื่อเรากดที่ YouTube นะครับก็จะทำการเปิดแท็บใหม่หรือ Windows ใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็เชื่อมโยงไปยังหน้าเว็บที่เราต้องการจะเปิดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับก็เปิด YouTube ขึ้นมานะครับจะเห็นว่าการเชื่อมโยงไปยังไฟล์ต่างๆหรือเว็บต่างๆที่อยู่ภายนอกตัวงานของเรานะครับก็สามารถทำได้โดยการประสานกันระหว่างตัว route ในตัวแอปของเรากับตัวคำสั่งภาษา HTML นะครับที่อยู่ในไฟล์ที่เราสร้างขึ้นนะครับ ก็ทำให้การเชื่อมโยงต่างๆของเว็บนะครับสามารถทำได้ง่ายขึ้นและก็มีประสิทธิภาพนะครับ สวัสดีครับ